จะได้ งานเร็วๆนี้ไหมยังไม่ได้นะเนี่ยอืม แอลจะได้เงินแสนไหมไพ่บอกว่าเงินมาทุกทางครับไพ่ไพ่บอกมีโอกาสนะ มีโอกาสไพ่บอกมีโอกาสนะคุณแอล ไพ่บอกมีโอกาสนะ เอากดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ มนูค่ะ จะมีโชคบ้างไหม โชคมันมาจากการทำงานมันไม่ได้มาจากการเสี่ยงเลยมนูนะ มนู เอากดแชร์ก่อน ลูกจะไปสอบ ติด ชื่อแอร์ คืออันนี้เป็นคำถามของลูกอะนะผมเอาคำถามของคนที่มาถามมากกว่า ภูมิครับแล้วยังไงครับ พิมพ์ชื่อเข้ามาแล้วตามด้วยคำถามครับ พิมพ์แชร์ก่อนกดแชร์แล้วพิมพ์ชื่อเข้ามาแล้วตามด้วยคำถาม จริงๆอะผมว่าไม่ดูคำถาม